นกที่ตื่นเช้า มักได้จับหนอน แต่ทำไมต้องตื่นก่อน ในเมื่อใกล้กว่า ใกล้พอที่จะได้เลือกสิ่งที่ใช่ ใกล้รสชาติของความสุนทรี ใกล้ Inspiration ครั้งใหม่ ให้ทุกก้าวเข้าใกล้ทุกความเป็นไปได้ในชีวิต นิว โคฟ นอร์ธ ราชพฤกษ์ URBAN HOME ดับเบิลโวลุ่ม ห้า ห้องอเนกประสงค์ ก้าวเดียวถึง Smart Community และโรงเรียนนานาชาติเด่นหล้า เริ่ม ห้าจุดเก้า ล้านจาก Noble